ในการพบกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้น ทั้งสองคนคุยกันนานหลายชั่วโมงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปคุยกันอีท่าไหน เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์มาให้สัมภาษณ์สื่อ บอกว่าในอดีตนั้นเกาหลีเคยตกเป็นส่วนหนึ่งของจีน ซึ่งถือว่าเป็นการบิดเบือนทางประวัติศาสตร์ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เมื่อวันที่ 12 เมษายนนะครับในช่วงการประชุมสุดยอดระหว่างเขากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่รัฐฟลอริดา โดยทรัมป์บอกครับว่าประธานาธิบดีสีพูดถึงประวัติศาสตร์ของจีนและเกาหลี ไม่ใช่เกาหลีเหนือนะครับ แต่ว่าเป็นเกาหลีเมื่อหลายพันปีก่อน ซึ่งมีสงครามหลายครั้ง และเกาหลีเคยเป็นส่วนหนึ่งของจีน ในตอนแรกทาง Wall Street Journal ไม่ได้ตีพิมพ์คำพูดที่น่าตกใจนี้ครับ แต่สำนักข่าวออนไลน์ Quartz เป็นผู้รายงานเรื่องนี้ในเวลาต่อมา Quartz วิจารณ์ด้วยครับว่าคำพูดของทรัมป์เป็นความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนครับ แต่กลับยังไม่มีการแสดงความโกรธเคืองจากเกาหลีใต้ที่ปกติแล้วมักจะโต้แย้งเมื่อถูกมองว่าด้อยกว่าจีน หรือเคยต้องพึ่งพาจีน และทางควอตซ์เข้าใจว่าทรัมป์คงไม่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เอเชียครับ ล่าสุดทางโฆษกกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้แถลงเมื่อวานนี้ครับ ยืนยันว่าข้อเท็จจริงซึ่งเป็นที่รับรู้กันทั่วโลก ก็คือในประวัติศาสตร์หลายพันปี เกาหลีไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจีนครับ นอกจากนี้คำพูดของทรัมป์ยังได้จุดประเด็นในเกาหลีใต้ด้วยนะครับ เรียกร้องให้เปิดเผยเนื้อหาคำพูดของผู้นำจีน ที่พูดเรื่องเกาหลีให้ทรัมป์ฟัง เพราะหากนายสีพูดคำนี้จริงก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ครับ